กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้กลับมาพบกับสอแสงทับชาแนลอีกครั้งนะครับ มื้อนี้ก็สิมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องในเรื่องใดเดี๋ยวก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปนำกันนะครับ ก็สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับที่ผมได้เฮ็ด เกี่ยวกับ2นโยบายภาครัฐที่ซอยส่งเสริมนะครับกระตุ้น ราคา วัวราคาควายในบ้านเฮานะครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาว่าการแก้ปัญหาที่แท้จริงมันก็คือเรื่องของการส่งออก มื้อนี้ผมก็เลยมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ การส่งออกนะครับของ ภาครัฐบาลที่ไปเจรจาว่าได้ไปเจรจาไว้กับประเทศใดแน่มื้อนี้ผมก็สิได้นำข้อมูลข่าวสารมา ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับทราบกันนะครับ ก็ไปกันเลยนะครับก็คือประเทศแรกก็คือประเทศ ซาอุนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ สืบเนื่องจากท่านอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะครับท่านเศรษฐานะครับได้ไปเยือนผู้นำของประเทศซาอุเมื่อเดือนตุลาคม 2566 นะครับก็ได้เข้าไปเจรจาในเรื่องของการนำเข้าปศุสัตว์มีชีวิตบ่ว่าสิเป็นงัวแพะแกะไปยังประเทศซาอุนะครับ ตอนนั้นทางรัฐบาลซาอุก็ยัง ให้การ รับข้อเสนอแต่ยังไม่ได้ตอบรับนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2567 นะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเปิดเผยว่าประเทศซาอุดีอาระเบียนะคะได้อนุญาตให้นำเข้าปศุสัตว์มีชีวิตงัวแพะแกะนะครับไปยังประเทศซาอุได้แล้วนะครับแต่ต้องทำให้ถูกมาตรฐาน GSO นะครับซึ่งประเทศซาอุเพิ่นนับถือ ศาสนาอิสลามนะครับ กระบวนการ GSO ก็คือกระบวนการ เกี่ยวกับการฮาลาลนะครับให้มันถูกต้องตามกระบวนการเฮาก็สามารถที่จะส่งออก เนื้อไปยังประเทศซาอุได้นะครับประเทศหนึ่งประเทศตอบรับมาแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นขบวนการของภาคเอกชนขบวนการของภาครัฐนะครับที่ว่าจะดำเนินการต่อไปจังใดในการส่งออกนะครับส่วนประเทศที่2ก็คือประเทศจีนนะครับประเทศจีน ก็เท่าที่รัฐบาลทำการเจรจานะครับ ความคืบหน้าของการเจรจาก็คือค่อนข้างไปในทิศทางที่บวก สืบเนื่องจากว่าประเทศไทยกับประเทศจีนนะครับ เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีมายาวนานนะครับ จีนก็เลยให้การสนับสนุน ไทย มาตลอดนะครับ แต่ปัญหามันมีอยู่ว่า ไทยเฮาต้องเฮ็ดให้ตามเงื่อนไขที่จีนเพิ่นต้องการนะครับบ่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของสารเร่งเนื้อแดงนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวจะเห็นเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนนะครับ ก็จะมีสารแคดเมียม ซึ่งไปจากประเทศไทยนะครับส่งไปที่จีน ตอนนี้จีนกำลังงับอยู่ เหมือนกันครับ เนื้องัวก็เหมือนกัน ประเทศไทยก็ต้องบ่มีสารเร่งเนื้อแดง ถ้าเฮาเฮ็ดได้ตามเงื่อนไขของจีนนะครับ จีนเนี่ยประชากรเขาหลายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ความต้องการเนื้อเพิ่นหลายอยู่แล้ว จั่งใดเฮาก็ สามารถส่ง ถ้าเฮาส่งออกได้ จั่งใดราคางัวควายเฮาอ่ะมันต้อง ขึ้นไปในทิศทางที่บวก พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะครับ ปี 68 งัวบ้านเฮานะครับ จะมีอยู่ประมาณ 10 ล้านตัว ควายถ้าผมจำบ่ผิดประมาณ 1 ล้านตัว ถามว่าลำพังให้พ่อค้าเวียดนะครับ พ่อค้ามาเลนะครับ หรือแม้กระทั่งบริโภคเองในประเทศนะครับ จะระบายหมดไหม ตามที่มันจะเกิดขึ้นมานี่ก็บ่หมดแท้ เพราะฉะนั้นตลาดที่ชัดเจนนะครับ ตลาดที่ดีที่สุดก็คือตลาดส่งออกไปต่างประเทศนะครับ ก็ นำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามข่าวสารให้รับรู้ข่าวสารในท่วงที่นะครับ ให้มันทันการนะครับ งัวควายเฮาก็เหมือนตลาดหุ้นล่ะครับ ก็สิมีขึ้นมีลงนะครับ ถ้าเฮารู้ข้อมูลข่าวสารเฮาก็สิได้รู้ว่าราคามันสิขยับไปในทิศทางใดนะครับ ก็ฝากไว้อยู่สองประเทศเนาะครับ ที่รัฐบาลทำการเจรจาแล้ว ถ้ามีความคืบหน้าจั่งใดเดี๋ยวผมสินำมาแจ้งมา รายงานให้พ่อแม่พี่น้องทราบอีกเทื่อนึง จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ ให้ผมนำก็จะเป็นกำลังใจในการให้ผมเฮ็ดคลิปดีๆต่อไป ในการที่จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทราบครับ กับอีกเรื่องนึงครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะครับโรคระบาดกำลังระบาดแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นลัมปีสกินบ่ว่าสิเป็นปากเท้าเปื่อยนะครับ Foot and Mouth Disease นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับซอยกัน ป้องกันระวังครับ ฉีดวัคซีนนะครับ อย่าชะล่าใจครับ ก็คือป้องกันก่อนที่มันจะเกิดนะครับ โรคระบาดก็อีกเป็นปัจจัยหนึ่งเด้อครับ ที่จะเฮ็ดให้ราคามันร่วงลงได้ จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ สู้ไปนำกันเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์นี้ นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ